อาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ ไปที่ที่คนน้อยๆปะเธอปะจะได้ตั้งกล้องได้ตรงไหนก็ได้ ที่สวยไหมคะ เอาโอ้เขาเอากะลาทำค่ะทุกคน Let me see. อ๋อทำจากกะลามะพร้าวนะเธอ เดินเข้าป่าสวนกาแฟ ที่นี่เขาทำมือหมดเลยนะคะคั่วเสร็จเขาก็ไปตำเขาไม่ใช้เครื่องเลยค่ะ เธอจะหาอะไรในกระเป๋ามามีลูก
And the last one, ginseng. Ginseng. Yeah. One cup. Yeah, you can start from the tea, yeah?
นะคะทุกคน 400 4 4 16 1,600ครึ่งวัน จริงๆเขาบอกว่า 500 ค่ะทุกคน 500,000 ขอต่อเขาเพราะเราไม่ไปสองที่ We have the same name. กระตุ้ดแปลว่าสี่ค่ะ หมายเลข4เขาเป็นลูกคนที่สี่แนนก็ลูกคนที่สี่เราชื่อกระตุ้ดเหมือนตลาดจตุจักรเลยค่ะทุกคนไปมาก็ได้ เธอเห็นไหมแกร็บอ่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเนาะมาซ้อนสอนย่านเวียดนามก็มาหมวกก็มี 50,000 50,000
Thank you.
จะเอาเงินทองไปไปสเวนฝนตกค่ะเธอ
You can.
โอเคปะปะ
Yeah.
ปะเรามาเจอวันฝนตกค่ะทุกคน อุ้ยสวยจังเลย What do you call this?
Tegallalang.
ชิกาลาลาอ๋อเขาโหนสลิงค่ะทุกคนนู่น Where we go? We going down? ไปไปไปเป็นนาขั้นบันไดค่ะทุกคน เธอไปเดี๋ยวฉันผลักเธอวันนี้ค่ะ เดินลงไปได้ แต่แนนคงไม่เดินค่ะทุกคนวันนี้ฝนตก มาเจอฝนตกพอดีเลย สวยนะคะ เขาเพิ่งปลูกข้าวค่ะ แชะ <laughs> ตายแล้วนะ <laughs> สวยค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุ่งนาขั้นบันได เขาจะมีเป็นธารน้ำด้วยนะคะทุกคน เขามีชิงช้าให้โหนด้วยนะคะ มีเปลอะไรนั่นน่ะเขาเรียกสวิงเนาะ On the back or อ๋อ ไปข้างตรงนี้คือที่จะเข้าไปชิมชากาแฟ
Mangosteen.
อ๋อ yeah
Pineapple.
เป็นสวนกาแฟนะคะทุกคน เรามาจอดที่สวนกาแฟค่ะ ข้างๆเป็นป่าหมดเลยนะคะทุกคน มีนกด้วย นี่ไง สวนกาแฟจริงๆนะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้เป็นระยะระยะ
Everything is start small, like your baby.
อ๋อ dragon fruit
Everything start small.
กรรมวิธีการทำกาแฟ อันนี้เม็ดกาแฟนะคะทุกคน อันนี้ปลูกพริกไทยด้วยเหรอ
พริกไทยขาวพริกไทยด
Club.
Club sorry here, right? โอเคค่ะ
ำ Afternoon.
Good afternoon.
How are you?
Good. I'm from Thailand.
Thailand. Two person? We have cacao beans.
Cocoa beans.
This is ingredient for making chocolate, chocolate bar or chocolate powder. So when you take it the fruit from the tree and Robusta. So when you compare for the taste, Robusta more stronger than the Arabica. So in here, we just use the Arabica.
กรรมวิธีการคั่วกาแฟค่ะ ทุกอย่างเขายังทำด้วยมืออยู่นะคะที่นี่ เขาจะไม่ใช้เครื่องคั่วค่ะ เขายังใช้คนอยู่เลย Smell really nice. หอมค่ะคุณยาย
หอมมากเลย
เหรอ
หอม And then
เขาคั่วเสร็จเขาก็จะมาตำตรงนี้ค่ะ ทุกคนครกใหญ่มากตำเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาร่อนตรงนี้ค่ะทุกคน ก็จะได้ผงกาแฟมาอย่างนี้เลยค่ะ
Look at me, 1 2 3.
ไหม้หมดแล้ว มัวแต่ไป one two three กาแฟฉันคือไหม้หมดแล้ว เสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปลองกาแฟค่ะทุกคน มีhot chocolate ด้วย มีกาแฟ มีชาร้อนด้วย ว้าวสวยจังเลย
Yeah.
สวยค่ะ บรรยากาศคือดี บาลีคาปูชิโน เดินไปดูค่ะว่าเราจะนั่งตรงไหนขึ้นไปเธอขึ้นไป อุ้ยเขาให้ชิมเยอะเลย It's gonna be like this.
Yeah, you don't have it here?
Oh yes.
Yeah.
กาแฟเขาหลากหลายมากเลยค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะเขาจะเอาไปให้ชิม แบบเยอะมาก ถาดนี้เลยค่ะทุกคนที่จะไปให้ชิม กลิ่นแต่ละกลิ่นเหรอหรือว่า
ใช่ใช่ใช่กลิ่นแต่ละกลิ่นเธอ
And all of this you get free for testing. Luwak coffee from the animal. This is special order and you have to pay 50,000 rupiah per cup.
โอ เค
Rosella tea from the flower, good for blood circulation. This ginger tea, good for sore throat and stomach problem.
Ginger tea
เหมือนเป็นชาค่ะแต่ละ
Good for prevent cancer.
หมดเนี่ยคือเขาให้ชิมฟรีนะคะ ถ้ากาแฟชะมดแก้วละ200ค่ะ เทียบกับบ้านเราสมัยมันบูมบูมถูกนะ
อืมถูกมากบ้านเราบูมบูม 600
แต่เขาไม่ได้เอาขี้ชะมดมาให้เธอหรอก โดนหลอก โดนหลอก ก็กาแฟธรรมดาในไอ้นั่นน่ะ เป็นผงมาชง
อืม
นางก็จะเชื่อ
เชื่อฉันเชื่อคนง่าย
อันนี้ชาตัวนี้ดีกับกระดูกแล้วก็ไขข้อค่ะ
เหมาะสำหรับคนกระดูกผุ
ชันเขามีผลิตภัณฑ์ขายด้วยค่ะ
પણ આપણે યુઝમાં નો આવી તો more spicy than this.
อ๋อ อันนี้จะเป็นเครื่องเทศค่ะ
This one spicy, this is not so spicy.
ที่จะมีขายเป็นเม็ดค่ะทุกคนแบบเป็นเม็ด เพื่อนสาวซื้อกลับบ้านค่ะทุกคน เป็นเมล็ดกาแฟนะคะ ตัวอะไรเนี่ย จ้าเอ๋จะไม่ใช่ของเด็กนะคะ
Peter
ไม่ใช่ของเด็กนะคะ
Mana MC nice?
มีขี้ขโมยขี้ขโมยจะมาเอาของในกระเป๋าดิฉันค่ะเมียมานี่ลูกตัวอะไรเนี่ยทำไมลูกต้องมา โอ้ยกำลังอยากมาเอาของทุกคนทุกคนขี้ขโมย stealing something Holy water temple เราจะมาอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์กันค่ะทุกคน
This can
เท่าไหร่นะ102คนเหรอคนละ50,000
คนละ50,000
โอเค
Yeah. Okay, thank you.
thank you thank you thank you เข้าไปข้างในเขาคงจะมีชุดให้เปลี่ยนนะคะ แนนว่า อุ้ยมะนาวเธอมะนาวลูกใหญ่ คนเยอะเหมือนกัน เทพเจ้าค่ะ เขาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านด้วย You take home
เอ้ย Tirta
ดีจ้ะ
Tirta Empul.
<laughs> อุ้ยต้นไม้ใหญ่มากค่ะทุกคน น่าจะมี อ๋อ เขาต้องมาเปลี่ยนชุดค่ะทุกคนตรงนี้ อ๋อ เขาใส่กันสรง yes this color right อยากได้สีอื่น ไหนได้แล้วเหรอ
ของใครสวยกันความที่แบบแดง
ของฉัน สวยกว่า
แดงนะคะ
ฉันสวยกว่า Do you need this? No?
No.
ให้ถือเล่นเฉยๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราต้องลงมาตรงนี้ โอ้วันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ มันคลึ้ม ก็ต้องถ่ายก่อนลงไปอาบ ถ้าอาบแล้วก็จะเป็น <laughs> สภาพนั้น It look nice. ตอนนี้แนนอยู่ตรงที่ที่เขามาอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไป เดี๋ยวเราจะได้ใส่ชุดเขียวไหมอยากใส่ชุดเขียว เหรอ
ใส่ชุดเขียว
ดูค่ะเครื่องไหว้เทพเจ้าของเขาอ๋อเรา
You hire the sarong.
โอเค อ๋อ ที่ใส่สโลงคือใส่เข้ามาในวัดเราจะต้องมี ใช่จะต้องสุภาพ แต่ถ้าจะไปอาบน้ำเราต้องไปเปลี่ยนมีที่เปลี่ยนชุดตรงนั้นค่ะ จะไปใส่ชุดเขียวผ้าแดง How much is it?
This sarong for the swimming 10,000 rupiah for rent.
Okay.
Sarong include for ticket.
Okay.
How many you want?
Two.
Two.
เธอเดี๋ยวฉันจ่าย
Locker you want? Safety box.
Only one. Nan Nan.
Name?
Yes.
Where you from?
From Thailand. 35,000ค่ะสองคน โอ้ยแฉะมาก ห้องเปลี่ยนเสื้อคือแฉะมากเลยค่ะ เขาไม่มีแยกนะคะ ผู้หญิงผู้ชายมาด้วยกันหมดเลยนะใส่ไว้ ได้แล้วฉันพร้อมไปอาบน้ำแล้ว พร้อมที่จะลงสระอโนดาตแล้วค่ะ พร้อมที่จะลงสระแล้วมางูเขียวฉันก็ได้สีเขียวเหมือนทุกคน แล้วก็มาลงสระค่ะทุกคนป่ะ
You know, if you know how to pet turtle called Bubbles.
โอ้กว้างมากค่ะ กว้างมาก ทุกคนเห็นไหมเขามีหลายซอกหลายมุมมาก เธอเราไปที่ที่คนน้อยๆป่ะ ไปที่ที่คนน้อยๆป่ะเธอไปจะได้ตั้งกล้องได้ตรงไหนก็ได้ ไม่เกี่ยวเข้ามาได้หมดเลย เธอฉันอยากลงตรงนั้นฉันจะตั้งกล้องฉัน เย็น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  เอาไหม โอ้เย็นเย็นเย็นค่ะ เย็นแต่ดีค่ะ เย็นสบายน่ารัก มาให้อาหารปลากันตรงนี้ ว้าว
Oh, sorry. Oke. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
โอเคโอเค
Oke.
นี่คือบรรยากาศภายในวัดนี้นะคะ ดูสิทุกคนด้านบนเป็นสนามหญ้าขึ้นไปสวยมากเลย เป็นที่ส่วนตัวเขาค่ะ ดูสิ มีประตูด้วย ปลาตรงนี้คือเยอะแนนมาตรงนี้เขานึกว่าเขาจะได้อาหารเขาตามมา ร้านค้าขาออกนะคะทุกคน ขาออกจากวัด
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปเธอ Speaking bag 120.
โอ้
100 บาทนี่
ไม่เอาค่ะ thank you
สามอันร้อย
3 อันร้อยไม่เอาค่ะ เอาไปก็ไม่ใส่ I'm not going to wear them.
บาย เดอัน ดูก่อนนี่ดูก่อนอันนี้ปัดตุง
ผ้าถุง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่
ไม่จ้าไม่เอาอะไรเลยค่ะ ขอบคุณมาก กระเป๋าน่ารักค่ะ นึกว่าจะเป็นตลาดเล็กๆค่ะทุกคน ยาวไปเลยค่ะ แล้วก็พูดไทยกันได้ด้วยนะคะ แม่ค้าที่นี่
ก่อนนี่กระปุก
กระโปรงไม่เอาค่ะ
100 บาท100 บาท
มี100 บาทด้วย เออไม่ค่ะ
ร้อยเดียว
100เดียวก็ไม่เอาค่ะ กระเป๋าคืออัดแน่นมากแล้วค่ะทุกคน เออเออน่ารักดี เออ
ดูก้อนดูก่อน17นี่
How cute. I'm gonna take one. ทางเดินยาวเลยนะคะ ไม่ค่ะ
50นี่50
เมียวเมียวอะเมียวเมียวเมียวโอ้ มันเยอะจริงๆอยาก
เยอะมาก กว่าจะถึง อันนี้คือเป็นแบบแนววงกตนี้ปะ
100 บาทเอ้ 100 บาท100
ขดขดขด
บาทรับหนึ่งได้ลอยได้ อันนี้ พัตุงนี่พัตุง
อ๋อเขาถักขายกันตรงนี้เลยว้าว
นี้ร้อยนี้
ค่ะ
ได้ดูก่อนนี่
แม่ค้าตื้อหน้าดูค่ะที่มาดูผลไม้ค่ะทุกคน นี่ไงระกำอินโดที่เราชอบกิน
ใช่ระกำอินโดอร่อย
นี่ลูกอะไรนะ ค่ะ อุ้ยลูกตาลลูกตาลสิ่งที่ฉันชอบกิน มาที่นี่จะบอกว่าให้ต่อหนักๆไปเลย ไม่รู้นะ ตอนแรกเสื้อแนนเขาบอกแนน200,000แนนไม่ได้สนใจไม่ได้อยากได้อยู่แล้วนะก็เดินออกไป
อืม เขาบอก 100,000
เขาก็บอกว่า100,000แล้วแนนก็ไม่อยากได้ ไม่คิดว่า เดี๋ยวเขารู้ภาษา <laughs> ที่นี่เขารู้ภาษาไทยค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังแม่ค้า
สวย
hard sell ค่ะทุกคน
สวยสวยทุกคนสวยสวย
ไม่เอาค่ะจาก200,000แล้วเราก็ไม่อยากได้อยู่แล้วเขาบอกเออ100,000พูดตามหลัง เราก็เออดูหน่อยนึง เราก็บอกมันเล็กมันเล็ก เขาก็มาลองก็อยากให้เอาอยู่นั่นแหละแนนก็เลยบอกถ้า50,000เอาเขาบอก80,000แนนก็ไม่เอา แล้วเขาก็บอกอีกว่า โอเค สุดท้ายให้70,000แนนก็ไม่เอา ก็บอก60,000ไม่เอาแนนบอกไม่ถ้า50,000จะเอา ด้วยความที่แนนก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วอะค่ะ ในที่สุดเขาบอกอ่ะ50,000ก็50,000จาก200,000นะคะทุกคน จาก200 ยังไม่พอใจเปิดให้แต่คนเดียวทั้งทริปทุกคน ค่ะ <laughs> ถ้าเป็นหน้าแสลนจะมาเปิดให้ฉันเสียใจละ มุมนี้เห็นนักร้องเธอไม่ไปอยู่มุมนั้นเธอ hold on ได้ไหมเธอเอา Monkey Legend อันนี้เป็นไก่สไตล์บาหลีนะคะ มากับข้าวแล้วก็เครื่องเคียง ส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นปลาค่ะทุกคนปลานึ่ง ไม่รู้มันรสชาติเป็นยังไงนะ แต่ข้าวเขาดูสิน่ารักไหมคะ
ห่อหมกแอบปลาห่อหมก
มันแบบว่า ดีค่ะดี เหมือนไก่พะแนงค่ะทุกคน มันเหมือนพริกแกงใต้เลย
กลิ่นใช่ไหม
อร่อยอร่อย อยากจะชิมปลา
How are you guys?
อร่อยอร่อย นี่คือเขารอคิวถ่ายรูปกันนะคะทุกคน เป็นการถ่ายแบบโคตรกดดันเลยค่ะ คนเยอะเลย คือท่านผู้ชมเยอะมาก
เราจะถ่ายตรงนี้ก่อน
อ๋อ
Somebody like you. I was just fading away till I
ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงปลา ข้างล่างคือปลาหมดเลยนะ
I was just notes on a page till I met you.
ปลาไม่กิน ทุกคนขาปลาไม่กิน
Imagine the day when I'd meet somebody like you. Couldn't believe it was true till I met somebody. I met somebody like you. Somebody like you. Somebody like you.
ฝั่งโน้นก็อาบ อุ๊ยกระโปรงเนี่ยคือเปิดหมดแล้ว ดีนะที่ใส่กางเกงในมา กระโปรงมันเปิด ต้องใส่กางเกงในมานะคะทุกคน
ตรงนี้ไม่ลื่น
ไม่มีใครคิดจะช่วยเราเลยใช่ไหมใช่
ฉันจะช่วยเธอ
เออนี่เหรอ เออไป
ฉันจะจับอะไรดีมั่ง
เออ ไป โอเคไป เฮียอุ้มคอมขึ้นไปเถอะ
เกียวอุ้มคอน
นี่ใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายนะ
You take it there, no problem.
เธอ
Yeah, no problem. Give your umbrella.
โทษนะจับมือฉันจับมือฉัน
Please. Yes.
อุ้ย
จับแต่ไอโฟนพอหงายหลัง
แม่ ทุลักทุเลทุลักทุเลค่ะ
ทุลักทุเลปุ๊บ
ทุกคนค่ะคือมาค่ะอยากให้มาเนาะเธอเนาะมันรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ
ดีมากเลย
ป่าเราเอาเขายังไม่เสร็จ